ฟัดโลดาสวัสดีครับผม Lightzaber วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ วิธีการวิธีการ ทำ HD ด้วย Camtasia Studio โอ้โหนะครับ งานทำ HD ด้วยคลิปนะครับ ส่วน Sony Vagas Pro นะครับ ยังใช้ไม่ได้ครับ <laughs> เพราะกูกำลัง render คลิปอยู่นั่นเองครับโอ้เย่ เตรียมตัวครับตอนตอนกลางคืนครับ ห้ามนอนครับ ใครใครนอนครับ ใครนอนครับคุณก็จะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับ เออแป๊บหนึ่ง โอเค เราจะมาพูดถึง Camtasia Studio ก่อนครับ Sony Vagas Pro สิบจุดศูนย์ แล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยแล้วกัน หาวิดีโอมาหนึ่งครับ อะไรก็ได้ Import Media ปุ้งมาดปะปุ้ง <laughs> ไม่ใช่ นั่นไหนวะ นี่ไง เปิดตัว Lightsaber นะครับ เอาคลิปเฮียนี่แหละ โอ้มันก็จะกระตุกหน่อยนะครับ ลากมาใส่ครับ คลิกซ้าย ลากมา ข้างล่างครับ ก็มันจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะกูกำลัง render คลิปอยู่ โอ้ นานเว้ย เดี๋ยวยับให้มัน import เสร็จก่อนครับ โอเคครับเสร็จแล้ว เอ้ย edit dimension นะเพราะเมื่อเมื่อเราเอามาใส่แล้วนะมันจะให้เลือกว่าจะแบบคุณภาพแบบไหน นะครับ นี่คือ automatic ครับ อัพอัพโหลดลง YouTube ครับ ต้อง สี่ร้อยแปดสิบ ครับ Portas ทู อะไรอย่างเงี้ย โอเค เริ่มหายกระตุกละ โอ้ยกระตุกยิ่งกว่าเดิมอีก แล้วบอกคุณภาพแบบนี้ครับ มันจะอัพ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ พี ครับ จะไม่ใช่ HD ครับ ต้องปรับตรงนี้ครับ มันจะกลายเป็น HD ตรงนี้ก็ HD ครับ ตรงนี้ก็ HD ครับ ตรงนี้ก็ HD ครับ นี่ครับ YouTube Scan Screencast นะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สังเกตครับ ตัวนี้คือความกว้าง ความกว้างครับ ความยาวครับ นี่คือความชัดนะครับ ไอ้ ฮีทเนี่ย ไอ้ไฮเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เหมือนกับว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แหละ โอเค เลือกใช่ไหมครับ เวลาคุณ render ออกมา มันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็น HD นะครับ เมื่อเอาลง YouTube ครับ วิธีการแชร์มีอยู่สองแบบครับ ไม่ไม่วิธีการ วิธีการทำมีสองแบบครับ เอ้ยไม่ใช่ คลิกตรงนี้ครับ Produce and Share ครับ คลิกไปครั้งหนึ่ง มันจะให้แชร์ยังไง screencast dot com ไม่ใช่ อันนี้แชร์ลง YouTube ครับ มันก็จะ render ให้ทางนั้น แล้วก็อะไรวะ อ๋อ render ให้ แล้วก็อะไรวะ เอา render ให้แล้วก็จะเอาอัพลง YouTube เลยครับ นี่คือ เอ็ม พี สี่ only อัพลงครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น HD ครับ แล้วมันกระตุกครับ สองนี้ครับ จะเลือกไหนก็ได้ครับ หรือไม่ก็อันนี้ครับ with video player ครับ เฮ้ย กูขอปิดก่อน เอาไอสัตว์เอ้ย โอเคครับก็ได้ครับ ปิดตัวเฮียนี่ไปก่อน แล้วค่อยว่ากัน เราเราก็จะมาตรงที่ Sony Vagas Pro สิบ สิบจุดศูนย์ นะครับ ก็นี่เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ ถ้าคลิปสามสิบนาทีขึ้นนะครับ เวลาที่มันอัพนะก็จะกลายเป็นสองชั่วโมงกว่านะครับ อันนี้ครับ เอ้ยแม่ มีอยู่ประมาณสักสาม สามสิบนาทีครับ ใช้เวลา render ทั้งหมดครับสามไอ้สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ต้องเห็นใจคนอัพหน่อยนะครับ เห็นไหมคุณเบลิเฟอร์ ที่เขาอัพมาให้นะครับ เป็นภาพนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนาทีนะครับ ของผมก็ประมาณสักสามร้อยนาที หรือไม่ก็ สองร้อยห้าสิบนะสองร้อยหกสิบนะครับ นาที ก็ของคุณเบลิเฟอร์ประมาณสักสิบสองชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมง HD ของผมสามสิบนาที HD เห็นไหมครับ คุณก็ต้องอย่าไปเร่งเขานะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย พี่ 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 แค่ แค่เกมนี้ให้หน่อยเดเร็วเดเฮ้ย พี่ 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 แค่ Call of Duty ให้หน่อยเดเร็วเร็วเร็วๆนะ ภายในวันนี้ต้องได้สองคลิปนะ มึงจะบ้าเหรอครับ อัพคลิปเดียวนี่ก็จะตายห่าแล้วนะครับ ยกเว้นแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าสักหกเจ็ดนาทีนะครับ เออ กูถึงจะสองสามสองสองสามคลิปเลยครับ อ่ะ กูให้ไปเลยสองสามคลิป ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่คลิปมันยาวไง เขาเลยขี้เกียจอัพ มันใช้เวลาอัพตั้งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ มึงก็ลองคิดดูดิ มึงจะไม่ให้เขาพักเลยหรือไงไอ้สัตว์ ไม่ว่าครับ มึงว่าไปเร่ง ถ้าพูดอย่างนั้นมึงไปทำเองเลยอะ มึงทำเลยสองสามคลิป มึงไปทำเองเลย มึงไปดูเองเลย ง่ายกว่าเยอะ กูบอกให้ ไม่ใช่ว่ามึงจะไปเร่งเขางั้น ไปเลยครับ อยากทำทำเลย กูไม่ห้าม เพราะกูก็นักเกมเมอร์เหมือนกันไอ้สัตว์ นักเกมเมอร์ที่ไม่ดัง ตัวดูกระตุกนะครับ อยากให้เป็น HD ครับ เอาคลิปวิดีโอมา กดตรง Project Video Property นะครับ แล้วแม่งก็กด Alternate Enter นะครับ กด Alternate Enter ก็จะได้อย่างนี้ครับ หรือไม่ก็คลิกเลยครับ นี่คือ เอ็น ที เอส ซี ดี วี นะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกเลยเจ็ดร้อยยี่สิบมันนี้อย่าไปสนมัน อันนี้คือความกว้างความยาวมัน ส่วนด้านหลังเนี่ย เอฟ สี่ร้อยแปดสิบ นี่ก็คือความชัดของมันนะครับ ทำความรู้อยู่ โอเค เดี๋ยวลองกดมาทีครับ HD V เจ็ดร้อยยี่สิบ ขีดสามสิบ พี นะครับ หรือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับ อย่าไปตกใจครับ บอกว่าความกว้างความยาวครับ ด้านหลังคือความชัดครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดศูนย์ เอฟ พี เอส ครับงั้นนี่ครับ โอเค กูบาไว้ได้ E หากไม่ขึ้นให้ เอาเอาชิบหายแล้วไง อ้าวเป็นกลับค้างอีก โอ้ คอมนี่ผมน่าจะไปเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ผมผมน่าจะไปเปลี่ยน ซี พี ยู ใหม่แล้วละ น่าจะเกินทนละ โอเค ไปได้ E ได้ E เฮียนะครับ ก็จะมาไว้ได้อีเฮียนะครับ <laughs> ดูเหมือนคลิปนี้แม่งจะพูดกันเป็นกันเองมากเลยอะ โอเค วิดีโอประมาณนี้ frame rate สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็น ที เอส เอส ซี นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ Pixel Format ครับ แปด บิตครับ สามสิบสอง บิตครับ ไม่เอาครับ มันนาน อันนี้คือ video level ครับ นี่คือ Full Length นะครับหัวหกบิตดีกว่าว่ะ Full Resolution Ready Quality ครับ มาที่ Base นะครับ Gaussian นะครับ เป็น Gaussian แหละ อันนี้ก็ Backfill Audio Stereo โอเค Property โอเค ครับ เห็นไหมครับ ก็จะยาวขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะ render คลิปนะครับ ให้ให้ให้มันให้ให้มันเป็นแบบว่า ให้เป็นคลิปวิดีโอครับ ให้โปรเจกต์เราเป็นคลิปวิดีโอครับ กดตรงนี้ครับ render as นะครับ ของ เก้าจุดศูนย์ กับ สิบจุดศูนย์ นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ กับ สิบ เอ้ย สิบเอ็ดจุดศูนย์ กับ สิบสองจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ เอาชิบหาย เออจริงด้วยวะลืมลืมเอาคลิปมาใส่นะครับ แป๊บหนึ่ง เออจริงด้วยจริงด้วย อ้าวอ้าวค้างสังงั้นโอ้ แชร์ อะไรวะอืม เปิดตัว lightsaber ครับ ของ สิบจุดศูนย์ ครับก็จะเป็นแบบว่าข้อเสียก็คือ ถ้าคลิปไหนมันนานนะครับมันก็จะค้างไปเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย อันไหนวะเนี่ยถ้าผมใส่ของ เอ วี เอ วี ไอ เข้าไปใช่ไหมครับ คลิปก็ประมาณสักสามสี่สามสาม สามจุดเก้าศูนย์จิกนะครับ ใส่เข้าไปครับปรากฏว่าค้างครับ <laughs> ปรากฏว่าค้างครับกูบอกให้ปรากฏว่าค้าง และแม่งนานด้วยนะก่อนแม่งมันจะคืนให้อ่ะ ก็นานด้วยนะก่อนแม่งมันจะคืนสภาพให้นะครับ แต่คลิปไหนมัน มันน้อยๆครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ เพราะยังไงก็มันก็นะครับต้องสิบจุดศูนย์ครับก็ ความจำมันน้อยครับ คุณก็จะใส่ลงไปได้สบายครับ มาที่ render as ครับ เอาค้างอีกสัก นี่คือไฟล์ name ครับ save as type ครับ ของผมเลือก Sony เอ วี ซี ครับ เอ็ม พี สี่ เอ็ม สอง ที เอส กับ เอ วี ซี ครับอันนี้ครับเลือกไปเลยครับ แต่เลือกที่ เอ็ม พี สี่ นะครับ มาที่ custom เอ้ยเดี๋ยว มาที่ double game ครับถุย มาที่ template นะครับ ไปที่ไปที่ไหนวะไปที่ไหนวะไปที่ไหนไอ้สัตว์ อ๋อไปที่นี่ครับอินเทอร์เน็ต หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ สามสิบ พี ครับ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็ตั้งมาครับเป็น double game ครับ รอนี้ครับ ไปที่ custom custom นะครับไม่ใช่ custom custom <coughs> format เป็น เอ วี ซี template นี้ตั้งเป็น double game ครับตรงนี้ครับแล้วก็ save ตรงนี้ template นี้ตั้งเป็นชื่อเฮียอะไรก็ได้ครับ frame size ก็ high def high definition high definition นะครับ นี่คือคุณภาพ สองร้อยสี่สิบนี่คือคุณภาพสามร้อยหกสิบนี่คือคุณภาพสี่ร้อยแปดสิบ นี่คุณภาพสี่ร้อยแปดสิบครับตัวนี้ก็จะ ชัดน้อยกว่าตัวนี้ครับ นี่ High Def นี่ High Definition นะครับ นี่ก็จะนี่ก็จะเป็นความกว้างของมันก็ความยาวความกว้างนะ มาคูณกันแล้วมาคูณกันอีกที นี่คือคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ ใครว่างก็เอาเลยครับ ผมก็จะใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตรงนี้ครับมันจะมีมันจะมันมันจะขึ้นมา แปดพัน ใช่ไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบว่า original เลย แปดพัน นี่แปดหมื่นไอ้แปดแปดล้านแปดล้าน เราก็ต้องตั้งเองครับเป็นสี่ล้านครับ คุณภาพก็จะต่ำคุณภาพก็จะต่ำลงครับ ต่ำลงกว่า กว่ากว่าแปดล้านครับ นิดหนึ่งครับ แต่มันไม่มีปัญหาแน่นอนครับ System Format เอ็ม พี สี่ ครับ Project ครับ Render มาครับ จากกูเป็น Base ครับ นี่ก็ Use Project Setting เฮียอะไรครับ Save ไปว่า Render ครับ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ